สวัสดี คนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ไรคุงอีกเช่นเคยครับ เรามาต่อกันใน part ที่สองนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราก็ ก็ได้ไป ได้ ขุดหินไปนิดหน่อยครับ part นี้เรามาขุดต่อ ผมกะว่า part นี้ผมจะ ฟาร์มพอฟาร์ม เมื่อผมฟาร์มหินเสร็จ นะ ปึ๊บ อย่าตามมา อย่ามา อย่ามา เออก็อย่ากดตกครับอย่ากดเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อะไรวะนะ ผมกะว่า part นี้ ผม จะ ตัดไม้เพื่อจะสร้างบ้าน จะได้ไหมนะ มีเสียงอื่นเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ ฟังดีๆครับทุกคน ข้างล่างผมจะมีเสียงมอน monster อยู่นะ ว่าผมจะฟาร์มเหล็ก ผมจะฟาร์มถ่านตรงนี้ เอาก่อน แล้วก็ จะลง จะขึ้นไปตัดตัดตัดไม้สร้างบ้านนะครับ แต่พอสร้างเสร็จก็ เข้ามาขุดใหม่ก็ได้ อ่ะครับ monster monster จะมานะ เสียง เสียงเริ่มได้ยินนิดๆหน่อยๆแล้ว อ่า ถือว่าแถบถือว่าแถบ ถือว่าแถบละกัน อืม อืม มาดิครับ มาดิ มาดิ วิ่งเข้ามาดิ เอาวิ่ง เอา อืม เมื่อกี้ไม่ตกได้ไงวะนะ ได้เหล็กน้อยมาก ส่วนฉันมีเพียงหัวใจกับเธอ กัน อืม นั่น โป้ง เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้ ตาย ตาย เดี๋ยวกูตาย อุ๊ย อืม เช็ค แป๊บ เฮ้ย สวยอะ ตรง ตรงนี้โคตรสวยเลย ไว้ว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาขาไม่ฆ่า ไปซะ อ๋อ ฟ้าประทานทัศนะเดี๋ยวไป ไปซะ ฮึบ ตกสาม ตกสี่บ้าง ตกสี่ ล่วง ทุกคนดูความแหลก ดู ดูเอา ดูเอาทุกคน ดูดูเอานะทุกคนดูดูเอานะดูเอา ดูความแหลกนะดูความแหลกอือหือ แหลกมาก อืม เป็นว่า ผม ขอไปฟาร์ม ไม้กับ ขออนุญาตไปฟาร์มไม้ก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องใช้เยอะ คนว่าตอนนี้น่าจะพอแล้ว หกสิบบล็อกก็น่าจะพอละ เพราะว่ายี่ไม้ยี่สิบสี่บล็อกมันได้หนึ่งชุด หนึ่งชุดยี่สิบสี่ สองสี่แปด ได้มาสองชุด ประมาณสามชุด กว่าๆเดี๋ยว หาทำนี้ก่อน อ่าเช่าตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้โคตรสวยเลย นี่ก่อน สี่ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ ปึ๊บ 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 ถึงวะ โอเค ว่าผมนอนตอนเช้าก่อน โอเค เราจะสร้างบ้านต่อได้ ไม่ใช่ว่าสร้างๆอยู่แล้วคิปเปอร์ มาระเบิดตู้ไม่ไม่เอานะ อือ พูดถึงก็มาเลย ตรงหน้าเลย โอ้โห นั่น นั่นไง ไปแล้วพื้นบ้าน โอเคครับโอเค สร้างไปต่อแล้วครับผม ไม่น่า ไม่น่าใช้ไม้เยอะหรอกนะ รำคาญว่ะเฮ้ย ไปซะ เออ วางบล็อกสี่มุมครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ แปะไปครับ วางต่อนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 ดูเหมือนว่าจะไม่พอเลย ต้องครับ ครับไม้แปรรูปใหม่ มาอีก ปึ๊บ นิดเดียวเนี่ย ครับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาห้าแล้วกัน ให้มันเหลือสักสิบห้าบล็อก นะครับ ครับประตูอีก โอ้ โอ้ นี่ อืม อือฮึ อืม ว่าเอาอุปกรณ์มาตั้งหน่อยแล้วกัน เอาประตูไว้ฝั่งไหนเดี๋ยว กัน สักสองบาน หือ ที ทีนี้เราก็ สร้างบ้านเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยว อี พี หน้า เดี๋ยวผมจะมา ปูพื้น แล้วก็ ไปลงเหมืองใหม่อีกรอบ ครับ อี พี นี้ ครับ บ๊ายบาย